ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นด้วยเสียงกล้าว ขอนอบน้อมพระธรรม ขอนอบน้อมพระอริยสงฆ์เจ้า กราบสวัสดีคุณบิดรมารดา คุณครูบาอาจารย์ และต้นแบบสื่อด้วยความเคารพ และสวัสดีญาติธรรมกัลยาณมิตรทุกๆท่าน สังยุตตนิกาย สลายตนวรรค ยมกวรรคที่สอง สัมโพธสูตร สิบสี่ ดูกระภิกษุทั้งหลาย ก่อนแต่การตรัสรู้ เมื่อเรายังเป็นโพธิสัตว์ ยังไม่ได้ตรัสรู้ ได้มีความคิดดังนี้ว่า อะไรเป็นคุณ อะไรเป็นโทษ อะไรเป็นความสลัดออกแห่งรูป แห่งเสียง แห่งกลิ่น แห่งรส แห่งโผฏฐัพพะ อะไรเป็นคุณ อะไรเป็นโทษ อะไรเป็นความสลัดออกแห่งธรรมารมณ์ ดูกระภิกษุทั้งหลาย เรานั้นได้มีความคิดดังนี้ว่า สุขโสมนัสเกิดขึ้น เพราะอาศัยรูป นี้เป็นคุณแห่งรูป รูปเป็นของไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา นี้เป็นโทษแห่งรูป การกำจัด การละฉันทราคะในรูป นี้เป็นความสลัดออกแห่งรูป สุขโสมนัสเกิดขึ้นเพราะอาศัยธรรมารมณ์ นี้เป็นคุณแห่งธรรมารมณ์ ธรรมารมณ์เป็นสภาพไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา นี้เป็นโทษแห่งธรรมารมณ์ การกำจัด การละฉันทราคะในธรรมารมณ์ นี้เป็นความสลัดออกแห่งธรรมารมณ์ ดูกระภิกษุ ทั้งหลายให้ ก่อนแต่ได้ตรัสรู้สู่ธรรมหา โพธิสัตว์ตรัสคิดติดคุณพา อะไรหนาคุณโทษโจทติดธรรม อะไรให้ในคุณบุญแห่งรูป สิ่งสรุป ในคุณบุญเสียงล้ำ อะไรให้ในคุณ บุญกลิ่นนำ อะไรล้ำในคุณบุญรสมี อะไรให้ในคุณโผฏฐัพพะ อะไรจะ ธรรมารมณ์ชื่นชมนี้ อะไรสื่อส่งให้ในคุณมี อะไรที่ส่งจัดสัมผัสธรรม อะไรให้ได้สลัดจัดวางรูป สิ่งสรุป ให้สลัดจัดว่าล้ำ อะไรให้ได้สลัด วางเสียงคำ สิ่งแจ้งนำสลัดจัดวางไป อะไรให้ได้สลัดจัดวางกลิ่น อะไรสิ้นกลิ่นสลัดจัดวางให้ อะไรให้ได้สลัดพัดรถไป อะไรให้ได้สลัดพัดรถมี อะไรให้ได้สลัดโผฏฐัพพะ อะไรละโผฏฐัพพะกายานี้ อะไรให้ได้สลัดจัดเลิศมี อะไรที่ธรรมารมณ์จมมิดไป สุขโสมนัสจัดให้ในคุณรูป เห็นสรุปรูปไป สิ่งไม่เที่ยง รูปเป็นทุกข์แปรปรวนล้วนเอ็นเอียง รูปไม่เที่ยงให้เศร้า เราไม่จริง รูปไม่เที่ยงเพียงสลัดจัดรูปให้ รูปแปรไป ให้สลัดจัดวางสิ่ง รูปให้ละ ราคะวางทางทุกข์จริง รูปในสิ่งทิ้งวางทางทุกข์ไป สุขโสมนัสจัดให้ในคุณเสียง สิ่งเห็นเพียงเสียงมี ที่ทุกข์ให้ เสียงเป็นทุกข์ แปรปรวนล้วนแปลไป เสียงสื่อให้ไม่เที่ยง เลี่ยงปล่อยวาง